วิจัยกสิกรไทยส่งสัญญาณออกมาว่าถ้าเงื่อนไขทั้งหมด สามสี่ ต่อเรื่องต่อไปนี้คุยกันไม่จบลงกันไม่ได้แล้วเราก็ กรณีเลวร้ายที่สุดเศรษฐกิจไทยแผ่วโตแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ปีนี้เท่านั้นเองครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย Hilux Revo แรงเหลือๆ ประหยัดเหลือๆ
วิจัยกสิกรไทยส่งสัญญาณออกมาว่าถ้าเงื่อนไขทั้งหมด สามสี่ ต่อเรื่องต่อไปนี้คุยกันไม่จบลงกันไม่ได้แล้วเราก็ กรณีเลวร้ายที่สุดเศรษฐกิจไทยแผ่วโตแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ปีนี้เท่านั้นเองครับ บุรินทร์อดุลวัฒนานะครับหัวหน้านักเศรษฐศาสตร์ของศูนย์วิจัยกสิกรไทยพูดถึงเรื่องราวตรงนี้เนี่ยนะครับเอาไว้เมื่อตอนต้นเดือนมิถุนายนแต่ว่าวันนี้นะครับวันนี้ สิบเอ็ด มิถุนายนศูนย์วิจัยกสิกรไทยก็ก็จะพูดถึงเรื่องของตัวเศรษฐกิจนะครับแต่ว่าเอาเรื่องนี้มาเล่าเพราะอะไรทราบไหมฮะเพราะว่าได้พูดคุยกับทางคุณบุรินทร์อดุลวัฒนาและแกพูดอย่างนี้ครับว่าคือตอนนี้นับจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยมันจะมีปัจจัยลบและปัจจัยที่แก้ไม่ตกอยู่หลายอย่างถ้าสมมุติปัจจัยพวกนี้ครบเต็มทั้งหมดเนี่ยนะฮะอัตราการขยายตัวเศรษฐกิจประเทศไทยปีนี้กรณีเลวร้ายที่สุดนะฮะเหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะคือโตแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น คุณบุรินทร์บอกอย่างนี้ครับว่า ตอนแรกการประเมินเศรษฐกิจไทยว่าจะโตเพียงแค่ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เอาไว้ในช่วงแต่ต้นปีหรือว่าเลื่อยมาทั้งหมดตั้งแต่เจอเรื่องภาษีโดนัลด์ทรัมป์วันที่สองเมษายนเสร็จแล้วก็เจอศาลนะฮะสั่งมติคุ้มครองเสร็จแล้วทรัมป์ก็ไปขออุทธรณ์นะเสร็จแล้วการเจรจาก็รอบหนึ่งก็เอาต่างฝ่ายต่างลดไปฝ่ายละ หนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เสร็จแล้วก็มาเจอรอบสองนะฮะ การวิเคราะห์ทั้งหมดที่บอกว่าเศรษฐกิจไทยจะโตแค่ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่ได้ใส่ปัจจัยอย่างหนึ่งที่สำคัญที่สุดคืออะไรฮะ ภาวะการท่องเที่ยวของประเทศไทยที่มันซึมลึกและก็อ่อนบางแล้วก็ซบเซามากกว่าที่คิดเอาไว้ตั้งแต่แรกอันนี้เรื่องใหญ่ละนะครับนั้นตรงนี้เองนะครับก็เลยกลายเป็นปัจจัยที่ทำให้มองว่าในกรณีที่เลวร้ายที่สุดเนี่ยมันจะเจอเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นนะครับท่านหัวหน้านักเศรษฐศาสตร์ของศูนย์วิจัยกสิกรไทยแกก็มองนะครับว่าพอการขยายตัวกรณีที่เลวร้ายที่สุดที่อาจจะเกิดขึ้นเหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันเป็นเหตุผลมาจากว่าตอนนี้ภาคเศรษฐกิจท่องเที่ยวได้รับผลกระทบมากกว่าที่คิดซึ่งภาคเศรษฐกิจการท่องเที่ยวมันเชื่อมโยงไปถึงตรงไหนรู้ไหมฮะกลุ่มคนรากหญ้าฐานราก เพราะว่าเศรษฐกิจภาคบริการการท่องเที่ยวเนี่ยจะเชื่อมโยงกับกลุ่มคนที่เป็นทั้งบุคคลปัจเจกบุคคลแล้วก็ครัวเรือน ย่อยๆยิบยิบที่อยู่ในเครือข่ายอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นทั้งครัวเรือนชุมชนวิสาหกิจชุมชนการแสดงละครดนตรีบันเทิง โรงอาหารแคนทีน ที่พักโรงแรมซึ่งต้องอาศัยคนระดับพื้นฐานรากหญ้าทั้งนั้นปรากฏว่าสถานการณ์เศรษฐกิจนั้นมันแย่กว่าที่คิดไว้เยอะ และสิ่งสำคัญต่อไปก็คือว่าผลกระทบทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นช่วงหลังครึ่งหลังปีนี้ก็คือว่าอะไรฮะ เจรจากับอเมริกาแล้วปรากฏว่า หลายกรณีคือหนึ่งเจรจาแล้วปรากฏว่าเขาไม่ลดภาษีให้อันนี้ยุ่งละ โดน สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เต็มๆเนี่ยนะสองเจรจาเขาลดเหมือนกันแต่ปรากฏว่าลดแต่ปรากฏว่ายังไงรู้ไหมฮะ ลดแต่ไม่มากพอเท่ากับเพื่อนบ้านเช่นเวียดนามกัมพูชาอันนี้ยุ่งเหมือนกันนะเท่ากับภาษีจากไทยยังไงก็ยังแพงกว่าภาษีเพื่อนบ้านถูกไหมฮะแล้วต่อไปตรงเนี้ยยิ่งถ้าภาคการท่องเที่ยวซึ่งตอนนี้ตกท้องช้างเข้าสู่ช่วง low season และถ้าหากว่าถ้าสถานการณ์นักท่องเที่ยวต่างชาติไม่มาตามเป้าอย่างตอนนี้ที่ฟันธงได้แล้วแล้วแถมจีนยังกู่ไม่กลับอีกต่างหากอ่ะทีนี้ลากยาวแล้วนะฮะดังนั้นเหตุการณ์ทั้งหมดพวกนี้จะทำให้เศรษฐกิจไทยในช่วงไตรมาสที่สามกับไตรมาสที่สี่เนี่ยมีแนวโน้มจะติดลบนะฮะ ติดลบคืออะไรฮะหดตัวกับชะลอตัวแต่ถ้าติดบวกแต่บวกแผ่วๆนี่คือมันยังโตนะแต่โตต่ำปรากฏว่าไตรมาสที่หนึ่งเราได้อานิสงส์โต สามเปอร์เซ็นต์ กว่าเดี๋ยวไตรมาสที่สองเนี่ยต้องไปรอแถวๆประมาณนู่นนะฮะช่วงกรกฎาคมถึงจะประกาศแต่ก็น่าจะโตแต่ก็น่าจะโตแบบแผ่วๆต่อเพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยมันจะไปสะท้อนตอนไตรมาสสามกับไตรมาสสี่ซึ่งอาจจะทำให้เกิดเศรษฐกิจติดลบขึ้นมาเพราะฉะนั้นพอเวททั้งหมดเน็ตที่สุดหังเชงกันทั้งหมดเนี่ยนะฮะ แล้วถ้าหากว่าภาคการท่องเที่ยวไม่ฟื้นแล้วเราก็อันนี้แหละครับจะทำให้เศรษฐกิจไทยกรณีเลวร้ายที่สุดคือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับในปี สองพันยี่สิบห้า ที่เรากำลังนั่งกันอยู่ตรงนี้ซึ่งขณะนี้เราเดินทางกันมาเกือบๆจะครึ่งปีกันแล้วนะครับก็โอ้วันนี้ข่าวค่อนข้างแบบโหด ค่อนข้างเครียดทีเดียวนะครับ